เปิดราคารถหรูเบลล่าราณีขับมาแจกปฏิทินปีใหม่ช่อง 3 ต้องบอกเลยว่าช่วงนี้ฮอตแล้วก็ปังไม่ไหวแล้วค่ะสำหรับนางเอกซุปตาดังเบลล่าราณีแคมเปญหน้าที่การงานกำลังรุ่งเลยค่ะตั้งแต่กลายเป็นสาวโสดเนี่ยซึ่งตอนนี้เธอก็มีผลงานละครเรื่องพรหมลิขิตไปไหนมาไหนก็มักจะมีแต่คนเรียกว่าแม่นายเรียกได้ว่ากระแสตอบรับจากแฟนๆดีมากๆเลยจนขึ้นแท่นเป็นนางเอกลูกรักของช่อง 3 ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วล่าสุดเมื่อวันที่ 1 ธันวาคมที่ผ่านมาเบลล่าได้ไปร่วมงานแจกปฏิทินปีใหม่ของช่อง 3 หลังจากเสร็จสิ้นภารกิจแล้วเธอก็ได้เดินทางกลับซึ่งเบลล่าขับรถมาเองด้วยรถหรูของเบลล่าถูกแชร์เป็นจำนวนมากหลายคนสงสัยว่าเธอขับรถอะไรซึ่งรถคันนี้นั่นก็คือ Porsche 718 Cayman ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ราวๆ 7-8 ล้านบาทนั่นเองค่ะเรียกได้ว่าระดับแม่นายบอกเลยค่ะว่าไม่ธรรมดาจริงๆนะคะเนี่ยขับรถหรูสมฐานะระดับนางเอกซุปตา